ต้นยางตายนึ่งติดติดกันเกิดจากอะไรคะ แล้วจะสามารถกลับมากรีดได้ไหม ตอบคำถามนี้ครับ ต้นยางตายนึ่งเราจะสังเกตได้ว่าทำไมมันเป็นแล้วมันติดเรียงๆกันไปใช่ไหมครับ อันดับแรกครับเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าสาเหตุที่ยางตายนึ่งนะมันเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุของยางตายนึ่งนะครับ1ครับ สภาพภูมิอากาศแล้งนานเกิน 3-4 เดือนขึ้นไป2ครับต้นยางพร่องสารอาหารครับเพราะต้นยางพาราใช้สารอาหารมากกว่าพืชชนิดอื่นๆเพราะเขาต้องใช้มาแปลงเป็นน้ำยางให้เราทุกวันทุกวันนะครับเมื่อสารอาหารนำมาใช้มากเราไม่ค่อยได้ให้อาหาร ให้ปีละครั้งอย่างเงี้ยนะครับปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้นะครับธาตุอาหารมันก็เลยไม่พอนะครับมันก็เลยทำให้เป็นยางหน้าตายและอย่างที่3ครับตัวนี้สำคัญนะครับคือ เป็นเชื้อราครับ และถ้าเชื้อราตัวที่ว่านี้นะครับมันเป็นเชื้อราไอตัวเก่งๆนะครับอย่างเช่นเชื้อราไฟทอปธอราอีโบรานะครับรากเน่าโคนเน่านะครับเส้นดำนะครับในการติดต่อของเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยนะครับ ลมก็สามารถพัดจากเชื้อราที่อยู่เกาะอยู่ต้นนี้ไปหาต้นนี้ได้ แมลงหรือพวกปลวก มดก็สามารถนำพาเชื้อโรคจากต้นไปสู่ต้นได้ น้ำ ก็พัดไปได้ และถ้าสมมุติว่ารากยางของต้นนี้ มันมีเชื้อโรคมันเป็นโรคมันติดเชื้อ รากมันไปเกี่ยวกันกับอีกต้นที่อยู่ถัดกันมันก็ทำให้ติดเชื้อลามไปด้วยกันหรือบางทีนะครับ ใบนะครับมีเชื้อโรคเวลาลมพัดมาสีมันสีกันครับ ใบก็สามารถแพร่กระจายเชื้อโรค ไปเป็นแถวๆติดกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุที่ต้นยางเป็นโรคติดกันนะครับเกิดจากเชื้อโรคที่มันไปที่เรามองไม่เห็นนี่แหละครับ ถามว่า สามารถกลับมากรีดได้ไหมอันนี้มีโอกาสครับ มีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้นะครับบางคนบอกว่าต้นยางพาราถ้าหน้าตายแล้วคือหน้าตายเลยนะครับถ้าเราคิดวิเคราะห์ตามหลักกฎของธรรมชาติ ความเป็นอนิจจังโลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเป็นได้ก็หายได้เพื่อนๆเคยเห็นคนที่ตายแล้ว เอาพระมาสวดแล้วแล้วคืนมา กลับมาไม่ตายเคยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครับโลกใบนี้ตั้งอยู่แห่งความไม่เที่ยงครับถ้าเรารู้เหตุเราก็จะรู้ผลครับมีโอกาสกลับคืนมาเป็นต้นยางที่กรีดได้ครับอันนี้ผมเห็นแล้วมีโอกาสกลับคืนมาได้ครับอาจจะไม่ 100% นะครับ อาจจะไม่ทุกต้นแต่ก็ยังดีกว่าไม่คืนมาใช่ไหมครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระเรื่องเกี่ยวกับยางพาราท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพาราครับ